Poppy Playtime เวอร์ชันมือถือ ผมว่าหลายคนน่าจะรู้จักเกมนี้กันอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือซะว่าผมมารีวิวเกมเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจแล้วกันเนาะว่าจะซื้อหรือเปล่านะ เพราะใน Play Store เนี่ยมันขายที่ประมาณ 97 บาทนะ ซึ่งอันนี้เป็นตัวเกมที่แบบผู้พัฒนาคนเดียวกับของคอมเลยนะ แล้วก็คือเขาเหมือนแบบ port มาให้เล่นในมือถือนะ แต่ว่าก็ยังเสียเงินอยู่ เพราะฉะนั้นก็ดูคลิปผมเพื่อเป็นการประกอบตัดสินใจแล้วกันว่าจะซื้อมาเล่นหรือเปล่า นี่ ไอ้หน้า Poppy นี่ก็ยังเหมือนคอมเป๊ะเลยนะไอ้ตรงนี้ โอเค new game ไป
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
ตอนนี้ก็เข้าในตัวเกมแล้วนะ ก็ภาพก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งมันก็จะแบบอาจจะไม่ได้เท่าคอม 100% นะ แต่ว่ามันก็แบบ ต้องทำให้เหมาะกับมือถือนะ มันก็เลยต้องแบบลดสเปคมานิดนึง แล้วก็ port ลงมือถือมา แล้วก็ขนาดนี้แบบมันลดสเปคมาบ้างนะ คือแบบลดกราฟิกลงมาแล้ว มันก็ยังแบบมีบางคนบอกว่า lag อยู่นะ ซึ่งมันก็ต้องอย่างนั้นแหละ เพราะว่ามันอยู่ในมือถือนะ แต่ว่ามือถือผมเนี่ยมันค่อนข้างดีนิดนึง มันก็เลยไม่ lag นะ แล้วก็เล่นได้ปกติ แต่ก็จะมีหน่วงๆบางช่วงนะ แบบหน้าจอหันไปหันมา เพราะว่าผมเข้ามาลองก่อนหน้านี้แหละ แต่เล่นไม่จบนะ คือเข้ามาลองแค่นิดหน่อย โอเค โอ้ยพูดไปทางขัดคำว่าหน้าจอมันหันนั่นเอาละโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูแผ่นนี้กันก่อนเลยแล้วกัน
Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
ก็มีอะไรเหมือนคอมไปนะแล้วก็อันนี้คือผมไปเปิดซับมานะต้องเข้าตั้งค่าเปิดซับเอาเองมันเลยมีซับขึ้นมาให้นะเดี๋ยวเราก็จะลองแบบไขปริศนาไปก่อนแล้วกันนะช่วงแรกนี่ผมก็จะรู้ปริศนาคร่าวๆมาก่อนนิดนึงนะเพราะว่าได้ลองเข้ามาเล่นแบบเราลองดูก่อนนะเดี๋ยวเผื่อว่าแบบมันไม่ไหวเพราะเห็นบางคนบอกว่ามันมีแหลกๆอยู่บ้างเหมือนกัน ไอ้พวกเงาแล้วพวกนี้เนี่ยก็จะเงาแบบเป็นบางจุดนะไอ้พวกตรงกระจกอะส่วนบางจุดนี่คือบางทีแบบมันดินน้ำมันเกินก็ดินน้ำมันเกินจริงๆนะแต่บางจุดมันก็เงาแบบ มันดูขัดยังไงก็ไม่รู้อะแต่ว่า ก็ให้คุณผู้ชมตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะว่าแบบมันจะดีหรือไม่ดีนะเพราะว่ายังไงถ้าจะเล่นก็คุณผู้ชมเล่นนะไม่ใช่ผม เพราะผมเล่นไปแล้ว
กูพูดเรื่องกูวะ
อาจจะช่างมันเถอะ โอเค มาดูแผ่นไอ้ตรงนี้ต่อเลย นี่มันคือแผ่นอะไรเนี่ยผมลืมแล้วเนี่ย โอ้ว้าวรู้แล้วล่ะคืออะไรสุดยอดไปเลย ตัดทิ้ง What's the time Play time โอเคตรงนี้เปิดมาละแล้วก็ใส่ไปอันนี้ก็คือมือใช่มือแน่ๆมัน เฮ้ยเอ้าอุ้ย จริงๆนะเอามือนี่มาดึงเล่นก็สนุกแล้วนะ <laughs> กูไม่ต้องไปเจอผีหรอกกูเล่นมือมันยืดเนี่ย โคตรไกลอ่ะ ไม่ต้องไปไหนต่ออันนี้ผมลืมมานะคือผมลองเข้ามาเดินมั่วๆดูแล้วมันก็เคลียร์ปริศนาแล้วตอนนี้แต่หลังจากนี้ผมก็ไม่รู้ละว่ามันต้องไปไงต่อนะ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยอันนี้มันก้มให้อัตโนมัติเลยนะ อ๋อดีคือเหมือนในคอมมันจะต้องก้มเองหรือเปล่าแต่นี่คือมือถือมันก้มให้อัตโนมัติเลยนะ โอเค ต้องเดินผ่านตรงนี้สินะหรือเปล่า อะไรเอ่ยโอ้ เพิ่งเห็น บริการชาร์จเอ้ยมันค้างให้เลยเนี่ยกดปุ๊บเอา อ๋อมีโหลดเข้าน่าจะเป็นเฮ้ยแปลกๆนะ แปลกๆนะ เฮ้ยเสียง ไอ้คือก็ดูมาบ้างนะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่า อุ้ยดีนะดีโมเดลดีอยู่ port มาได้ดีฮะ แต่ก็ยังน่ากลัวอยู่ดีนะไอ้เรื่องนี้ ถึงแม้ จะดูรู้มาบ้างมันก็ยังพอกลัวอยู่นะเนี่ย สุดยอดเลยว่ะเกมแม่งโคตรดี อ้าว เปิดได้หรอ อ๋อนี่กุญแจ โอเค โอเคเปิดประตู อู้อันนี้อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้เขาให้ชาร์จพลัง ใช่ป่ะใช่ป่ะ นี่เขาให้ชาร์จพลังเขาให้ชาร์จพลัง ไปไหนต่อโอเคตรงนี้ นี่ ถ้าสมมติว่าผมมีคอมแล้วผมต้องเล่นไอ้เกมนี้นะแล้วแบบ คือต้องเล่นเกมนี้เป็นกลุ่มแรกๆคือผมบอกเลยว่าผมไม่เล่นนะคือมันน่ากลัวนะนี่ขนาดผมอุ้ย นี่แบบลืมนี่ขนาดแบบผมดูมาบ้างนะผมยังลืมๆอยู่เลยนะแล้วมันก็ น่ากลัวสุดยอดไปเลยเราต้องเปิดประตูเข้านี้ไปใช่ไหม โอ้ใช่เลย เฮ้ยแต่ตรงนี้เหมือนโดน low กราฟิกเหมือนกันนะ เขาก็ port มาดีอยู่ แบบให้กันมือถือ lag อะ ประตู ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปเลย อ๋ออย่างนี้ เหลือง ไอ้นั่นสีเขียว โอเคได้มือมาละ อ๋อนี่ มีมันเป็นปุ่มแยกอะมันเป็นปุ่มแยกอะเนี่ยแล้วก็กด เฮ้ยมันติดอะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อโอเคคุมยากอยู่นะสองมือเนี่ย โหลดอีกละเฮ้ยโอเค ตรงนี้ไม่น่ามีผีนะถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าแม่งน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ ดูมีวะ นี่ตรงนี้จำไม่ได้ อู้สไลด์ เฮ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไร ตรงนี้ภาพไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เลยนะถ้าเทียบกับของคอมคือของคอมแบบตรงเนี้ยคือเขาทำมาได้ดีอันนี้เหมือนดินน้ำมันแปลกๆไงก็ไม่รู้เดี๋ยวโคตรมืดเลยมันต้องไปทางไหนเนี่ย
5 minutes later.
โอเคแล้วก็ เรียบร้อยโหลดเกมอีกหนึ่งทีไปโหลดตรงนี้นั่นแหละ ไอ้ตรงนี้คือน่าจะเป็นข้อเสียอย่างเดียวที่ผมเห็นในตอนนี้นะคือมันโหลดบ่อยมากนะไอ้ตอนเนี้ยแล้วก็ภาพตรงนี้คือมันมืดแปลกๆแล้วมันก็ดูทางเดินเหมือนดินน้ำมันยังไงก็ไม่รู้โอ้ยเมื่อกี้กระตุกแปลกๆแปลกๆนะแปลกๆนะมันอยู่ๆกระตุก เฮ้ยเหี้ย โอเค เนี่ยตรงนี้ผมมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะไม่รู้คือผมก็ไม่ได้ปรับแสงนี่นะแต่ว่าตรงนี้คือแบบโอ้โห ภาพมัน เหมือนเป็นเศษขยะจริงๆเลยพวกตัวตุ๊กตาเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้จะมีผีไหมวะเดี๋ยว หรือเปล่าวะมันมีปะวะตรงนี้ มันก็จะแปลกๆนะ โอ้ติดโอเคเดินได้ละ นี่ไม่ต้องทำไงต่อนะแล้วนี่อะไรเนี่ย เปิด Need power ต้องการพลังงาน โอเค บางจุดมันก็มืดเกินแปลกๆไงก็ไม่รู้ฮะ นี่แล้วก็เอ้ยเทปแป๊บๆเอาเทปก่อน ตัวนี้มีทีวีด้วยเหรอ มองไม่เห็นเลยเนี่ย นี่หรือเปล่า
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory?
Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too. Sometimes, though, I really, really wish I could go back. To being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult, but your body just gets older and older, and then you die. Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever. There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something, right?
All right, I think we're getting a little <laughs> off track.
โอเคแก้ได้สักทีโคตรนานเลย ไปแล้วกระโดดไปเลย ฮึบ โอเค เฮ้ย ทำไมเสียงหัวใจมันร้องกันวะ จำได้ว่าตรงนี้ไม่มีผีนะหรือว่าในมือถือมันจะอะไรของมันวะ ชักจะกังวลแล้วนะ โอเค power on อุ้ยเหี้ย กูตกใจหมดไอ้สัตว์ โอเค โอ้โหตกใจหมดไอ้เหี้ยกูก็ว่ากูดูมาแล้วนะไอ้สัตว์ว่ามันแบบตรงนี้ไม่มีผีแน่ๆแต่ว่ามันโอ้โหไอ้เหี้ยกูยังตกใจอยู่ดีไม่มีอะไรมาเลยวะติมันน่าจะ ปกติตุ๊กตาน่าจะมาแล้วนะ ไม่ไหนตุ๊กตาวะ ไหนวะ หรือต้องไปทำอะไรเพิ่มอีกวะ เฮ้ยอ๋อต้องไปเปิดตรงนี้โอเค เปิดมาเลย นี่ไงตุ๊กตามาละ เหลือซ่อมเหลือซ่อม อุ้ยได้เนี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ต่อจากนี้แหละชิบหายแน่ๆ <laughs> มีความสุขกับการ สร้างตุ๊กตาได้แป๊บเดียวความชิบหายจะมาแล้ว เสียงอะไรวะ ใช่ซาวมัน เอาละไหน โอ้ นี่คือขั้นตอนการทำตุ๊กตาที่มีชีวิตนะฮะคุณผู้ชมดูเอาไว้ก็ดีผมนะว่าอย่าหาได้สร้างตุ๊กตาแบบนี้ในชีวิตจริงนะถ้ามันทำแบบนี้ได้จริงๆนะคือแบบ แม่งคือโรงงานนี่แม่งแบบมันไม่ใช่ตุ๊กตาสำหรับเด็กอะไอ้ตุ๊กตามีชีวิตอะมันคือแบบ <laughs> มันคือภัยคุกคามดีๆนี่เองเหมือน AI อะไอ้ AI ที่แบบฉลาดเกินไปอะแล้วมันจะยึดครองโลกไอ้ตุ๊กตาพวกนี้แหละจะทำแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะสร้างไอ้สิ่งนี้ขึ้นมาเลยกระจกนี่บาด กระจกนี่ใสจริงๆเลยใสมากๆทำไมมันใสอยู่แค่ไม่กี่จุดแล้วรู้สึกแบบแปลกๆอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมเราได้ตุ๊กตามาแล้ว คุณผู้ชม คุณผู้ชม เราได้ตุ๊กตามาแล้วครับคุณผู้ชมเหรอ นะไอ้เหี้ย ผมรู้ดี คุณผู้ชม กู ไอ้เหี้ยให้คุณผู้ชมกดไลค์มาไหมกูกดไปได้ไหมอย่ากูไม่อยากเข้าห้องนี้เลยคือต่อจากแล้วผมว่าคุณผู้ชมก็รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นกูก็รู้แต่กูก็ยังแบบ คือกูไม่อยากโดนมัน jump scare อ่ะทำไงดี โอเคครับคุณผู้ชม แหมไอ้เหี้ยบรรยากาศตรงนี้ในมือถือทำได้เหมือนคอมเป๊ะเลยนะถึงแม้ในตรงท่อมันจะดูดินน้ำมันนิดๆหน่อยๆก็เหอะ แต่ว่า เอาล่ะตั้งสติ ตั้งสติ ไป ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เตอร์ไอ้ควายลูก เดี๋ยวคุณผู้ชมผม กูไม่มองหลังนะคุณผู้ชมกูไม่มองหลัง ทางไหนอะ กูไม่มองหลังนะคุณผู้ชมผมบอกจะมารีวิวเกมนี้แต่ผมจะไม่มองหลังนะคุณผู้ชม กูไม่มองอ่ะกูไม่มองนะคุณผู้ชมผมขอโทษ แต่แบบผมมองหลังไม่ได้ คุณผู้ชม มันยังไม่มามาเดินช้ามาก มาเดินช้ามากมาเดิน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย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  ยังไม่เห็นตัวมันเลยอะ อะไรวะ อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยเฮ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 ้ย เหี้ยอะไรวะมาถูกทางไหมน่ะไม่มันเหมือนขึ้นเลยวะโอ้ โอ้โอเคมีโหลดให้พักอุ้ยเหี้ย มือ เค ว้าเรียบร้อยไม่โดน jump scare ไงต่อไอ้เหี้ย แล้วทำไมกูไม่ล่วง <laughs> เดี๋ยวแล้วทำไมกูลอยกลางอากาศได้วะคุณผู้ชมไอ้เหี้ยกู นี่เท้าของพนักงานบริษัทใช่ไหมแบบแค่นิ้วเกี่ยวตรงนี้ก็คือยังลอยได้อยู่สุดยอดไปเลย โอเค แต่ว่าอันนี้คือความคิดเห็นผมนะคือตรงนี้แบบมันหนีง่ายกว่าของคอมนะเพราะว่าของคอมเนี่ยเวลาจะหมอบผมไม่รู้นะว่าแบบมันเดินไปใกล้ๆมันหมอบให้หรือเปล่าแต่อันนี้แบบคือผมเดินโง่ๆอ่ะคือถึงแม้จะมองไม่ค่อยเห็นทางอ่ะแต่แบบมันไหลให้เลยอ่ะผมตอนแรกก็นึกว่าจะโดนจัมนึกว่าแบบจะโดนมันจับกินสักหนึ่งทีนะแต่วันนี้ไม่โดนเฉยเลยงงมากเป็นไปได้ไงครับคุณผู้ชม แต่ว่าก็เป็นไปแล้วนะเรามาเดินเรามาดูเนี่ยเถอะ
Final log. In relation, Experiment 1006, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of
เรียบร้อยโดนแดกแล้วครับคุณผู้ชม เปิดประตูเองนะ ก็ยังไม่ชินนะกับการเปิดประตูที่แบบต้องมาเดินอะไรแบบนี้บางทีมันก็เปิดให้อัตโนมัติบางทีมันก็ต้องกดนะนี่ก็ยังไม่รู้อะไรของมันเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรกันแน่ โอ้ตรงนี้ถ้ามันดูเดินเร็วกว่าของคอมนะตรงเนี้ย ถ้าเป็นของคอมมันจะดูเหมือนเดินช้าๆหรือว่าเราต้องเดินช้าๆเอง บรรยากาศดีอยู่นะตรงนี้ ช่างไฮโซจริงถ้าไม่ใช่เกมผีน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆตรงเนี้ย โอเค สวย เปิดประตู ปึ๊บ แล้วหน้าตา ไม่มันดูไม่ค่อยเหมือน <laughs> มันดูแปลกๆบอกมันดูไม่ค่อยสวยเหมือนของคอมเท่าไหร่นะไอ้ตุ๊กตาตรงนี้หรือเป็นเพราะมันเป็น chapter 1เขาเลยทำมาแบบอย่างนี้ แล้วก็เปิดไปเลยแล้วกันฮึบ อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยมันลืมตา แว่นแตกด้วยหรือเปล่า
You opened my case.
เฮ้ยแต่ว่าในมือถือมันจะพอมองเห็นอยู่แต่ว่าในคอมมองไม่เห็นแล้ว เป็นการจบ chapter 1ที่เหมือนคอมเป๊ะเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอันนี้มันมี chapter 2นะสำหรับในมือถือนะ อันนี้ไม่รู้ว่าของคอมเนี่ยมันจะแบบอัปเดตต่อจากที่เคยซื้อไว้ใน Steam เลยหรือเปล่า แต่ของมือถือไม่รู้ว่ามันจะมีตัวเกมแยกมาแทนหรือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้แค่ chapter 1มันก็พื้นที่ก็ระดับหนึ่งแล้วก็ กินสเปคระดับหนึ่งไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วชื่อเกมเนี่ยมันยังเป็นคำว่า chapter 1อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในมือถือมาอีกมันต่อไปมันน่าจะเขียนเป็น chapter 2แล้วก็เป็นตัวเกมใหม่เลยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ